ตอนนี้นะคะก็เป็นข่าวที่ดังมากๆเลยจากเค้กวันงานแต่งงานของคุณนาตาลีแล้วก็คุณฟลุกนะคะ ที่ได้รับการตกแต่งจากผู้ต้องขังในเรือนจำก็เป็นสไตล์ปราสาทพระราชวังที่ดูสวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยนะคะ แต่ทุกคนสงสัยไหมคะว่า แล้วทำไมงานแต่งงานต้องมีเค้กด้วย ก็มันเริ่มตั้งแต่ประมาณยุคศตวรรษที่ประมาณ 12ถึง15 นะคะ ในสมัยโรมันค่ะ เวลามีการจัดงานแต่งงานขึ้นเนี่ยแขกทุกคนค่ะ ก็จะเอาเค้กก้อนเล็ก ๆ ที่เหมือนคล้ายๆขนมปังเนี่ยค่ะ มาวางกองสูงๆกันนะคะ ให้สูงขึ้นแล้วก็จะให้เหมือนคู่บ่าวสาวเนี่ยปีนขึ้นไปเพื่อจูบกันบนยอดกองเค้กอันนั้นค่ะ ซึ่งถ้าใครจูบกันสำเร็จนะคะ ก็จะเชื่อว่าครองรักได้ยาวนานค่ะ แต่ถ้าส่วนใครที่ทำไม่สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกเฮฮาครื้นเครงกันในงานแต่งงานค่ะ ซึ่งเค้กงานแต่งเนี่ยก็มีการพัฒนาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นเค้กเป็นชั้นๆค่ะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นวันงานที่ดีของคู่บ่าวสาวนั่นเอง แต่ตอนนี้ค่ะคู่บ่าวสาวหลายคู่เนี่ยนอกจากตัดเค้กแล้วบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นบ้าง อย่างเช่น การเทแชมเปญลงมาอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นงานแต่งงานที่ดีเหมือนกันค่ะ ใครชอบพิธีตัดเค้กแบบไหน หรือว่าชอบเค้กแต่งงานแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกเพิ่มเติมกันนะคะ แล้วถ้าใครชอบเนื้อหาความรู้ดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ